ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi LED ของเรามีแบบไหนบ้างไปดูกันครับ เริ่มต้นที่โปรเจคเตอร์ Bi LED ตัวเริ่มต้น จะเป็นไฟสูงปกติ เวลายกไฟสูงจะเป็นการยกม่านไฟสูงขึ้น จะมีราคาตั้งแต่ 4,900 บาท 5,900 บาท 7,900 บาท และ 8,900 บาท ต่อมาเป็นโปรเจคเตอร์ Bi LED Strong Laser ไฟสูงจะเป็นเลเซอร์ทำให้เวลายกไฟสูงจะมีชิป LED ทำงานแยกออกมาอีกชุดทำให้มีเลเซอร์พุ่งไกลออกไป จะมีราคาตั้งแต่ 11,900 บาท 12,900 บาท และ 15,900 บาท และตัวท็อปสุดโปรเจคเตอร์ Bi LED Super Laser ทำให้เวลายกไฟสูงจะมีเลเซอร์พุ่งไกลมากกว่า Strong Laser หลายเท่า แต่ที่พิเศษคือ Super Laser มี sink ระบายความร้อนเพิ่มเข้ามาทำให้การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น จะมีราคาตั้งแต่ 19,900 บาท 21,900 บาท 25,900 บาท และ 29,900 บาท ถ้าคุณสนใจติดต่อมาหาเราได้เลยที่ TTAutoXENON